วันนี้เด็ดบอกเลยคำคมเดี๋ยวรอเด็ดแต่ตอนนี้ครับศิลปินของเรารออยู่แล้ว น้องนนทนนท์ครับผมนนทนนท์
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ไม่เป็นไรเมื่อกี้มอนทีมงานเข้ามาเล่นมุกกับผมเดินมาบอกว่าเนี่ยศิลปินของเราวันนี้มาจากปากเกร็ด
พูดอะไร เหรออะไรอ่ะ
ศิลปินมาปากเกร็ดทำไมอ่ะอ๋อนนท์ท่าน้ำนนท์
บอกมันไปกลับไปเล่นที่บ้าน
ใช่ใช่
แล้วมันก็ตอบกลับมาว่าอ๋อที่บ้านก็มาไล่มาเล่นที่นี่แหละครับ
มันก็บอกว่าที่บ้านอะไรไม่ได้นี้บอกทุกวันนี้บ้านก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้วด้วย
เอาล่ะตอนนี้เขายืนรออยู่แล้วนะคะจะท่าน้ำปากเกร็ดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาคือเจ้าของเพลงนี้ค่ะเกินมาตรฐานค่ะ
ครับผม นนทนนท์ครับ
ไม่ต้องหาคำตอบคงไม่มีหวังจะพบทางออก ไม่ต้องให้ใครเข้ามาคอยบอก คนที่จะรักฉันคงไม่มี แล้วเธอก็เข้ามา ล่องลอยจากฟ้ามอบรักดีๆก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะมี คนดีอย่างนี้เข้ามารักกัน จึงมองไม่เห็นรักเธอด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจฉัน รักที่เธอให้กัน มันสำคัญเหนืออื่นใด ยังเก็บความฝันทั้งที่กำลังตื่นก็ในวันนี้มีเธอนั้นไกลไกล ใจเธอที่แสนอบอุ่นรักฉันไม่มีเบื่อหน่ายทำให้ฉันรู้สึกดี เธอคือความฝันตอนฉันกำลังตื่นที่ยืนตรงนี้มีเธออยู่ข้างกายเกินมาตรฐานในใจ ที่เคยฝันไว้ตั้งมากมาย เธอดีเกินมาตรฐาน รักกันด้วยหัวใจ ดูแลห่วงใยกันทุกเวลา อยากบอกกับฟ้าที่เธอลงมา ว่าขอบคุณมากนะให้เราเจอกัน ถึงมองไม่เห็นรักเธอด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจฉัน รักที่เธอให้กัน มันสำคัญเหนืออื่นใด กับความฝันทั้งที่กำลังตื่นก็ในวันนี้มีเธอนั้นไกลไกล ใจเธอที่แสนอบอุ่นรักฉันไม่มีเบื่อหน่ายทำให้ฉันรู้สึกดี เธอคือความฝันตอนฉันกำลังตื่นที่ยืนตรงนี้มีเธอ ข้างกายเกินมาตรฐานที่ใจ ที่เคยฝันไว้ตั้งมากมาย เธอดีเกินมาตรฐาน กับความฝันทั้งที่กำลังตื่นก็ในวันนี้มีเธอนั้นไกลไกล ใจเธอที่แสนอบอุ่นรักฉันไม่มีเบื่อหน่ายทำให้ฉันรู้สึกดี ฉันมีเธออยู่ข้างกายเกินมาตรฐานใจ ที่เคยฝันไว้ตั้งมากมายกับเธอดีเกินกับเธอดีเกินกับเธอดีเกินมาตรฐาน
ขอบคุณครับ
นกเขาที่ไหนขันน่ะ
โอ้ไม่อยากจะยืนกับน้องนนท์เลยอ่ะพี่ครับขอยืมเก้าอี้ซักผ้าหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว มันคุยไม่ถึงอ่ะ
เออ
นนทนนท์กับเพลงเกินมาตรฐานเพราะเธอมันดีเกินมาตรฐานนี่ เหนื่อยไหมล่ะฮะเราอะ
ดูดีขึ้นมาเลยนะ
วันหลังให้เกียรติแขกรับเชิญบ้างนะถอดกระดูกอะต่อไว้ที่บ้านก็ได้นะ
ใช่ ไหนนนท์ลองทำท่านี้สิทำท่านี้
นนท์คุยกับพี่นนท์แหกขาสิลูก
ทำท่านี้
แหกขา
ทำท่านี้
ดีลูกดี
อีก
อีกหน่อยนึงลูก
โอเค
นนท์อีกนิดนึงลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้เลย เอานนท์ดีลูก
นนท์บอก
เออ
กางเกงผมไม่ไหวจริงครับผม
ใช่ใช่
ให้นนท์ฝากเพลงหน่อยดีกว่าเกินมาตรฐานอยากดาวน์โหลดอยากฟังต้องกดไปที่ไหนคะ
ครับก็กดไปที่2 4 ตัวครับโทรบอกชื่อเพลงครับหรือว่าเข้าไปดาวน์โหลดได้แล้วที่ www True Music นะครับหรือ True Life ก็ได้เข้าไปดู
ครับ
MV ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเกินมาตรฐานครับผมอันนี้คืออะไร ดีจังเลย
ครับ ใช่แล้วนะฮะ
อันนี้นี่คืออัดอั้นกันใช่ไหม
ครับก็
มันคุยลำบากจริง
ที่บ้านต้องซื้อสนามเล่นให้เล่นกันแล้วนะ ดูไม่ค่อยมีอะไรเล่นกันที่นี่
นี่รายการอะไรอ่ะ
รายการสยามเด็กเล่น
ใช่ไงพวกพี่ก็เลยเล่นกัน
อ๋อพี่เป็นเด็ก
ชีพพี่เป็นเด็กสิเราเห็นพี่แก่เหรอ
ใช่
พี่ยังเด็กเลย
เด็กนะพี่ยังไม่สูงเท่านนท์นะพี่ยังเด็กอยู่
ใช่ แก่ว่าสูงกันหมดแล้ว เด็กเขาร้องเพลงอะไรรู้ป่ะ
ไม่เอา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 
จำได้ไหม จำไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้เราเล่นกันหลากหลายแล้ว
จำไม่ได้ โอเค
อ่ะให้ฝากเลยดีกว่าอินสตาแกรมแล้วก็
ครับ
Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีครับก็เข้าไป ติดตามได้นะครับที่Instagram หรือว่า Twitter นะครับ ใช้อย่างเดียวกันเลยนะครับ TANON นะครับ 916 นะครับ
TANON 916 นะคะ
เหมือนกัน
ทำไมต้อง916
916 ก็สมัยก่อนชอบมวยปล้ำก็เลยตั้งไว้อย่างนั้น
แล้วมันมาอย่างไงเลข
อะไรอย่างนั้น
มันเกี่ยวยังไงอะ
9เลข1 เลข6
มันเป็นท่าของโอ้ยาวละยาวนะ
นะ เหรอ
ถ้าเล่ายาวนะ
916
เหรอ
ซื้อเวลาเพิ่มนะครับซื้อเวลา
ชื่อ
อ๋อต้องซื้อเวลาเพิ่ม
ต้องซื้อกันครับเราติดต่อทีมงานขอซื้อเวลาเดี๋ยวนี้ครับ
ใช่ซื้อเวลาเพิ่ม ใช่ครับ
อยากรู้เดี๋ยวให้เขาไปเล่าให้เราฟังสิ
ก็ ได้
เป็นท่ามวยปั้ม
เวลาพอเหลือไหมเวลาพอเหลือไหม อ๋อไม่เหลือแล้วเราไม่ต้องอธิบายแล้วพี่ไม่อยากฟังแล้ว
ไม่เลย โอเคก็หรือว่า Facebook นะครับเป็นTANON นะครับเว้นวรรคนะครับ JUMROEN
คอนเสิร์ตมีไหมคะจะให้ติดตามมีอะไรบ้าง
ผลงานด้านอื่นที่ให้ติดตามเร็วๆนี้
ก็ติดตามได้ครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของผมได้ว่าต่อไปจะมีอะไรก็เข้าไปที่ทางเพจ I am นะครับ I am as I am official นะครับหรือว่าจะเป็น
ครับผม
I am underscore as I am ครับผม
โอเค
ก็คือจะมีอัปเดตผลงานว่าวันนี้น้องนนท์จะไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหน
ครับ
ทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจกันได้
มีงานที่ไหนตารางงานที่ไหนว่ากันไปนะคะวันนี้ขอบคุณนนท์มากๆเลยนะคะที่เอาเพลงเกินมาตรฐานมาฝากนะคะขอบคุณค่
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ะ
ับ
นนท์บอกว่านนท์ไม่ค่อยชินเวลาแบบยกมือไหว้ใครหรือยืนคุยกับใครแล้วลงเงยหน้า
ค่ะ
ใช่ไหมน้อยเลยว่าไม่เคยเลยนะ
ไม่ค่อย
ถ้าในประเทศไทยผมว่าก็ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่ค่อยมีหรอก
186นี่คือมัน
นี่ถ้าวันนี้เป็นพี่แจ็คจัดลำบากเลยนะ
โอ้โหแกต้องนั่งแกนั่งขัดสมาธิคุยอ่ะ
ยืนเท่าเข่านนท์น่ะ มันดูอยู่ปะวะ
ดู
ไม่ได้ว่ามันเตี้ยใช่ไหม
เปล่า
แต่วันนั้นรูปมีคนแคปไปโพสให้มันเห็นนะที่เราเหยียบมันอ่ะ
อ๋อแล้วมันว่าไง
ใช่มันไม่ได้ว่าอะไร
มันก็ไม่พูดอะไรแต่มันรอแก้แค้นเราคืนอยู่
เพราะมันเข้าไปดูในทวิตเตอร์ไม่เป็น
<laughs> นอกจากเตี้ยยังโง่อีก
ไอ้นี่ผมกลับได้เลยใช่ไหม
ชอบ อ๋อได้
ครับโอ้
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้น้อง
ได้ถูกต้องไม่ใช่บอกถูกต้อง
ถูกต้องพี่เล่าถูกต้อง
กลับได้เลย
รู้สึก
เอ้า
นะ
วันนี้เราลาไปเลยเหรอ
ลา
ลาพร้อมนนท์เลยเหรอ
นนท์ไงเราต้องลานนท์ก่อน
อ๋อลานนท์ลานนท์ลานนท์
คือสิ่งที่เมื่อกี้นนท์บอกคือทำไมเราไม่ลาเขาเขาจะกลับแล้ว
อ๋อนนท์สวัสดี
น้องครับนนท์ครับ
ได้
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับครับครับ
ฝากเพลงนนท์ไว้ด้วยนะไปดาวน์โหลดน้องได้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแต่ว่าตอนนี้ไปหนึ่งเพลงก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
ครับ
ไปดินนท์ไป
นนท์ยังอยู่อีกเหรอ
โอเค
คนมันจามเนี่ย